ง่ายสวัสดีคนดูที่น่ารัก ในช่องคุณนากันทุกคนนะครับ วันนี้ก็เนื่องจากอัปเดตไม่เชิงอัปเดตค่ะ ทางแอดมินเอาตู้เก่ามากลับมา คุณน้าไม่รู้ว่าเอากลับมาหมดหรือเปล่า แต่คือที่รู้ๆคือทันจิโร่ สำหรับผู้เล่นใหม่นะแนะนำให้เอานะคะ แล้วก็ตู้โกโจก็กลับมา แต่ยกเว้นพี่ของยูจินะคะทำไมเอากลับมาแค่โกโจคุณนะก็ไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่า ตอนมาครั้งแรกมันจะมีพี่ของยูจิด้วยค่ะ คุณน้าจำชื่อไม่ได้ว่าน้องชื่ออะไร แล้วคือวันนี้คือคุณน้า มันกลับมาแล้วมันก็มีตู้นี้ค่ะ ตู้ที่แบบคุณน้ามีแค่โซโลค่ะ แต่อีก3ตัวยังไม่มีก็เลยว่า คือในใจอ่ะ คืออยากได้โกคูครับผม น้องชื่อโกคูหรือเปล่านะ โกฮังเด็โกฮังครับผม โกฮังกับม็อบครับผมที่อยากได้นะคะ แล้วก็อีกตู้หนึ่งที่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ก็คือ 1 จะมีทันจิโร่นะคะ 2 ก็จะเป็นคูลเลอร์ค่ะ คูลเลอร์นี่ทำง่ายเลยค่ะ ทำง่ายมาก แนะนำให้เอานะคะ เพราะว่าน้องกลับมาแล้ว ตัวสำคัญใช่ปะ คุณนะก็แนะนำเป็นเนี่ย ย้ำอีกทีคือทันจิโร่ครับผม แล้วก็มีคูลเลอร์ครับผม เอาไว้ลง story คือ2ตัวนี้ไว้ลง story นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อันนี้ก็ควรเก็บไว้นะคะ เป็น โกโจค่ะ แต่ถ้าไม่เอา7ดาวตัวนี้ก็ทำ6ดาวก็ได้ครับผม ไปหาเอาตัว5ดาวมาทำ6ดาวนะคะ แต่มันเป็นตัวธรรมดา แต่แนะนำให้อันนี้ก็ได้นะคะ มันแล้วแต่ค่ะ จะเอาก็ได้เพราะว่า เวลาเราไปโลก2ใช่ไหม แล้วก็ไปลงไอเซนอะไรเงี้ย มันก็จะง่ายครับผม โซโล่ได้ไม่ต้องไปรอคนอื่นค่ะ ก็แนะนำนะคะ แนะนำคือตอนแรกอ่ะ คุณน้าก็คิดว่าเกมมันจะอัปเดตค่ะ แต่คือมันก็คือ <laughs> ก็เหมือนแอดมินเขาจะบิดค่ะ แต่ก็ไม่เชิงว่าบิดค่ะ เขาก็เชยเขาก็ชดเชยตรงที่ว่าเอาตู้เก่ามาให้สุ่มใช่ไหมสำหรับใครที่ยังไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ตู้ของ All Star คุณน้าเพิ่งมาเล่นอ่ะ คุณน้าก็ไม่ค่อยรู้หรอก มันอาจจะกลับมาได้เรื่อยๆค่ะ มันไม่มีอะไรตายตัวนะคะ นอกจากตัวอีเวนต์อะไรอย่างงี้ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ คุณน้าก็ไม่ค่อยรู้หรอกค่ะ งบวันนี้คุณน้าก็จะมีแค่200 Stardust เองนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เก็บค่ะ แต่ที่มีนี่ก็เพราะว่า แอดมินแจกโค้ดค่ะ ก็คือแอดมินเอาตู้เข้ามาใช่ปะ ปกติแอดมินก็แจกแบบนี้ตลอดอยู่แล้วค่ะ ไม่โค้ดหนึ่งก็2โค้ดอะไรอย่างงี้ พอรอบนี้ก็จะได้50 Stardust ครับผมกับเพชร 5,000 ใช่ปะ 5,000 เพชรค่ะ ก็ นั่นแหละ ปกติคือแอดมินก็ให้แบบนี้ น่าจะทุกๆอาทิตย์เลยมั้งครับ เพราะว่าก็มีของเข้ามา เกือบทุกอาทิตย์เลยนะ ตั้งแต่คุณนาเล่นมาอะไรอย่างงี้ ก็อัปเดตทุกๆเดือนได้แล้วมั้ง แต่ก็จะ late หน่อยค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำของคนเล่น All Star อะไรอย่างงี้ ก็นานๆ ก็แบบ late แบบ late หลายวันอยู่นะคะ ยังไงก็รอ กันต่อไปค่ะ ว่า ทางแอดมินจะอัปเดตให้เมื่อไหร่ แต่ก็น่าจะเร็วๆนี้มั้งคะ น่าจะเนาะ ก็อยากเปิดกล่องแล้วค่ะ กล่องก็คือสะสมไว้ค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็ นั่นแหละค่ะ แล้วคือก็ <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วด้วย รีบทำไปหน่อย และในที่สุดเราก็ได้ครับผม เป็นคิริโตะค่ะ แต่เป็นตัวที่ อยากได้น้อยมากที่สุดค่ะ คืออยากได้ไอ้นี่มากกว่าค่ะ เป็น โกฮังนะคะ ถ้าไม่โกฮังก็เป็นม็อบก็ยังดีค่ะ คือ2ตัวนี้คืออยากได้มากๆ แล้วคือ เห็นไหม คือมันเป็นตัวที่คุณน้าอยากได้น้อยมากที่สุด แต่คือมันออกมาให้2ตัวน่ะ ภายในแบบโลเดียวอะไรเงี้ย ก็ถ้าเป็นคิริโตะเขาว่าไอ้ของสวมใส่อ่ะ ไอ้เบซินน่ะคือสวยค่ะ แต่ว่า มันไม่ดีเลยค่ะ มันอารมณ์แบบว่า มันอยู่แบบกลางๆแล้วมั้งคะ ประมาณนั้นค่ะ ก็อย่างเช่นแบบไม่สุดสักอย่าง แต่ว่าของสวมใส่สวยอย่างเดียวค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละค่ะ ทำก็ส่วนใหญ่เขาทำเอาแค่เบสซิ่งค่ะ คือมันไม่ดีเลยมั้งนะ ก็จับ จากที่เขาบอกกันมาอะไรอย่างงี้ ส่วนตัวเรื่องนี้ก็ ชอบดูแค่ภาคแรกค่ะ ส่วนภาค2อะไรอย่างงี้ หรือว่า มันมีกี่ภาคนะ คุณอาจจะไม่ได้ แต่ก็ดู ยกเว้นภาคสุดท้ายค่ะ ไม่เชิงสุดท้ายหรอกค่ะ ที่ คิริโตะมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ มีเพื่อนนะคะ เพื่อนสมัยเด็กน่ะ นั่นแหละ ภาคนี้ยังไม่ได้ดูค่ะ ส่วนวัตถุดิบก็ขายอยู่แค่2อันค่ะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวคุณอาไปลง ก็น่าจะไปให้ บันแบกนั่นแหละค่ะ แต่ว่านู่นแหละค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ค่อยทำก็ได้ แล้วคืออีกวันมาคุณน้าไปลงหอค่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวมาสุ่มเพิ่มดีกว่า ก็ตู้เดิมเลยค่ะ เพราะว่า อยากได้โกฮังมากกว่าค่ะ หรือไม่ก็ม็อบก็ยังดีอ่ะ สองตัวนี้ยังพอแบบ ถ้าเอาม็อบมาใช่ไหม ม็อบก็จะ เอาไปฟาร์ม damage ได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็ดีค่ะ ส่วน โกฮังก็อยากได้ครับผม ก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันค่ะ เบสซินทั้งสองตัวนี้ก็ ส่วนตัวก็คือชอบกว่าของคิริโตะนะ จากที่ไปดูของคิริโตะมามันก็ดาบเหมือนคุณน้านะคะ แล้วมันก็แค่มีปีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ส่วนตัวก็ไม่ได้อินอะไรกับคิริโตะขนาดนั้นก็เลย รู้สึกเฉยๆค่ะ ก็200นั้นก็คือไม่ได้อะไรเลยค่ะ ก็คือไม่ได้อะไรจริงๆนะ ก็อย่างที่รู้ค่ะ ก็คือ เหมือนได้จากคิริโตะที่เราได้วันก่อนใช่ไหม2ตัวแล้วก็คือ ไม่มีตัวไหนออกเลยค่ะ ทั้งที่ มันไม่ควรเป็นแบบนี้แท้ๆ200น่าจะได้สักตัวอะไรเงี้ย สรุปก็คือ400 Stardust เราก็ได้แค่มาตัวเดียวค่ะ แต่คุณอาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ ก็ เก็บเองค่ะ ก็คือมี50ก็เลยว่าเดี๋ยว มาสุ่มดีกว่า เพราะว่าสุ่มอีกแค่ครั้งเดียวมันก็สุ่มฟรีได้แล้วค่ะ ก็เลยว่า ยังไงมันก็ต้องได้แล้วมั้ง เพราะว่า คือ ถ้าเกิดยังไม่ได้อีกก็คือไม่เอาแล้วนะคะ คือ ไม่เอาแล้วค่ะ ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวรออัปเดตหน้าดีกว่า เพราะว่า <laughs> มันเหมือนจะไม่ใช่แล้วค่ะ เพราะว่า มันเกลือเกินไป มาค่ะ เหลือแค่สุ่มฟรีแล้ว คือ เอาจริงนะ ตั้งแต่คุณน้าสุ่มมาใช่ปะ คุณน้าไม่เคยได้บอลแดงเลยสักครั้งหนึ่ง เชื่อปะ ทำไมอ่ะ ถามแอดมินหน่อยบอลแดงมันมีจริงไหมครับ มันมีคนอื่นเคยได้ไหม เคยได้ คุณน้าเห็นคนอื่นคือแบบได้แทบทุกคนไม่ใช่หรอ คือบอลแดงอะไรเงี้ย กดไปแล้วมันก็แดงนะ ที่มันกำลังตีนะ นี่จะให้ผมสักครั้งไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าคุณน้าสรุปให้เลยแล้วกันนะ ก็คือสรุปก็คือ หมดไป 450 กว่าๆ Stardust ครับผม ก็คือได้แค่คิริโตะนะคะ แต่ไม่ได้สุ่มวันเดียวกันนะคะ ก็คือสุ่ม 3 วันมั้งคะ สุ่ม 3 วันค่ะ เรามาทำเป็นคลิปเดียว เข้าใจนะ วันแรกก็คือเอาจาก โค้ดค่ะ วันที่2ก็คือเป็นการที่คุณน้าไปลงหอคอยชั้นที่ 80 ค่ะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ วันนี้อาจจะดูหงอยๆ เสียงดูแบบอาจจะไม่นี่แต่ เพราะวันนี้คุณน้านอนเยอะ มั้งคะ ไม่รู้ค่ะ มันหงอยๆไงไม่รู้อะ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย